สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนคลับทางช่องนะคะ ทุกๆท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ เมื่อนี้นะคะก็เป็นที่นัดหมายนะคะ พระอาจารย์ก็ โทรไปบอกนะคะเนอกว่านะคะ เจ้าของเงินห้างเพิ่นนะคะ เพิ่นใดนะคะสิเอาเงินห้างมาสวดนะคะ ในมือนี้นะคะก็คือเป็น นะคะช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเนาะบ่าย 3:30แล้วนะคะ ของวันที่ 21เนาะพี่น้องเนาะของวันที่ 21 มิถุนายน 2565 นะคะเนาะกะ ผู้ที่เพิ่นมาสวดนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็มานำกันคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นโศกมานะคะ 07 เต็มๆเลยนะคะเนาะ ค่ะมาติดตามนำกันนะคะว่า พระอาจารย์ที่สวดได้เป็นตัวใดนะคะสำหรับนะคะ พิธีสวดเงินห้างเฮาในมื้อนี้นะคะ ก็รอไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ
เด้อคุณเจ้าที่เจ้าทางเงินห้างคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์มื้อนี้ผู้ข้าก็สิขอโชคขอลาภ ขอแนวดีแนวงามได้มาสร้างมาแปลงในวัดวาอารามแห่งนี้ สวดเอาเป็นโตเลข อย่าให้หลุดอย่าให้ขาดอย่าให้เคลื่อน ให้เป็นตัวเลขตัวเบอร์มาให้เป็นแนวทางออกตนญาติโยม วันที่1 กรกฎาคม 65ขอให้เป็นตัวโชคตัวชัยขอให้ไปปลดหนี้ปลดสินกันทั่วโลกทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ โตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังวิทาบุกยปปาปัญจุปฏิมาสังอังคุสังวิทาบุกยปปาปัญจุปฏิมาสังอังคุสังวิทาบุกยปปาปัญจุปฏิมาสังอังคุ อิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาปภูมาเทวะมิหังเอวังโกโสวิกัมปังอุตตะสังโฆติสอุปารมีสวาภูขังอรหังองค์พุทโธนะโมพุทธายะคุณพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางน้อยเมขลาโตเป็นแก่นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระฤาษีนาหลอดคุณพระฤาษีนาไล่คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีจิตเดชคุณพระฤาษีนางัวคุณพระฤาษีนาเสือ คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227พระองค์คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบากกครูบาเก่าครูบาเหงาครูบาเดิม ครูบาศิษย์สอนลูกศิษย์ลูกหาโมคคัลลาจันโทเจ้าจงลงมาปรากฏในหูในจักขุทวารกายตะวันแห่งข้าพระเจ้าและอุตตกังของข้าพระเจ้าด้วยเถิดนิพพานะปัตตโยโหตุ โอภะคะวะโตตุตังโยโหมิกจังอุปาติตังปฏิตังจัตถากังกัมมาอารามากัมเมตุนเสยันตังกบะหานาตังยังกาอปิโสยะนะโมเตสังยัตถามังอังอปรานังวาติติอิปิโสภะคะวานะโมอุปปาติเยวาดิกาตันทายกามนังอรัตนังทิสกังอุปวาดิกังตปายตังกปรานังอรปเสนังวันนามาปะทะอัญจตคมานังวา อุมปวายิโกเตโสโยโตปะปาอันนังวติกาจัตตังมังนังอรนังบัฏฐายเอกิชายันตังวาอันติปิโสนะนะโมเตสังจันทามาอาราตเตสีนังบุพายตาอาวาเทนังกัจจาอัมปานามาอุปวาติเตตังกาอาดังมังตะกรนังวาเฮนังกัจจาอัมปันติตังกัญจาอัมปนิวาตังโอวาติโตโตภะจันตังวาอาดัมังตังเคยะนะโมพุทธายะ อุมปวันเตสังอุสากังเทระนังวปาระนังเทนังตรังบาตตาอิงยิงกุภายังกาปานานังวาอันติวิโสนะโมพุทธายันตันทายิอิมปิกุโคยะนะโมเตสังจันทามังกาอาบาติทังยันตาบาอันติวิติตังกัจฉานามาอันติวิโสนะกันจตปะอาระนัง อุมปวายิโกโปวาทีตังจัตปากังหังนังมาอันตเปรติทังยันตังกปะอันติปะโตนังวติอิงกิขายานังมานามามิมาอันตปะทาตังปะปะทะเอเนวติสังฆทานามะมามาอันติปิโสนะมานามาอันปะปะติเอนติวาเตโสนะตตาอิปิโสภควานะโมติ นะโมอุกาสเตสายะอัมมังกันตันตาเยเอติชานังกวารนังวาเชตุสะสังจังจังอังวิเจสุสันนังวาอันติปิเสวะวานามามันนาอันติปิโสนังกันตาปาเตเตเวสังยันทังกปรนังวาอันตุปทานังปเตอินทิสุกปะจเตอิติปตนังวาจตะอนิ มะนิตังทะติยังกาอารังปฏิชิเตอันตังวารนังวาหานังกาอปิสุโทนังกันจานะโมเตโสยันตัมปาเตอินวาตันทายังกาอันตันหายะตัมปาอันติวิโสยะนะโมอุกาวันทามิปตาเตวันทามิพันเตเตดะตังตังกรนังบาบาอันติยิสีนะกังอุปาวาหิกังอุปวัตันตังยาอันติยิปิโสนังกันจะอมปวาตังคาเตเอติเวสังยันทังมังมาอารัตนาตานังเตเสกะอัญญโนมานะโมเตสังกาอัญโยโมนาวาอันติปิโสนังกุณจันทาวาเดเวจันโทยะอัมปวายิโกตุทะบังยาอันตปรณรัตนังพุทธาวาโหติ ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สาม ไอวิสายตนามาอติปิโตกปัฏฐนาอันติปิโสนันตุนตปัตตันนังนังวาอันติปิโคยะ นะโมเตสังจัตถาปะกะอันติปิโคยะธรรมาอันติปิตันนันจันตปะอันติเปโลตัวติสังกัตถามาอนาวนะชาริติตังกติอิมรามะมามาอาปาลาเตโตตาปาจันตเตเอจิจิวิสุงกุโทนามะมะมานันนามะมะมาอัมปะกะชิมะมามาอันติปิคูมะมาจันทาเวตุงอาปาติตุงปฏิตังตัมปุขปัฏฐาเนเอปิสุงังพัญญา อุมปาวาเตโสโยโทตบังจัตถาเยงกปะจัตถาเมตังตังปะอุตวาธาเมตสังยันทังเยงกปรนังวาเทนังตัมปะอันตวาเทนะตาจะอัปปะตัญญานา นาวตาอุปาจัตตเทเลโตโตปัมปังกันทานังวามะมานานาอามะมามานาอามานะมาอัมบันทาเดติติติสังกัฏฐาวาอนิวิโสนะปุทาวาอันตาปิโทนะนะโมเตโสโยโททะปังกัฏฐาอานามิมาพุทธาวามิมาอัมปวาติโตมิมาอันตาวาติโตมิมานะโมอัมปทาติเตอิปิคุโสนะมานามาอันติปิสากกัตตังมามาอันตุวกตันติตังปฏิตังปัตตตันังวาอันติวิโหติอัญจปารนังการนังเสนังกุโรตาวาติ เดี๋ยวขอลองมือจากตัวใดงามตัวงาม อาจตาอาตาเมตุวราหูติ อ่ะได้ซ้ำนั่นแหละ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นเลขสวดนะคะ เงินห้างนะคะ เป็นงวดที่2เนาะพี่น้องเนาะกะในงวดที่ผ่านมาผู้ใดที่ได้ติดตามเลขเงินห้างก็สิโชคสิมานนะคะ เพราะว่าก็เข้า07นะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ พี่น้องก็ เบิ่งแล้วนะคะ เห็นเป็นตัวใดพี่น้องก็ตีเอาเนาะค่ะเนาะก็ รู้สึกว่าแนวทางตัวเลขถ้าให้แอดเบิ่งนะคะแอดก็สิมักเป็น71แล้วก็19แล้วก็16นะคะเนาะอันนี้ถ้าสำหรับที่แอดมักนะคะหรือว่าพี่น้องมักเป็นตัวใดพี่น้องลองจับเบิ่งนะคะเนาะพระอาจารย์ที่สวดมานะคะ งวดละ4ตัวนะคะ พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าถูกใจโดนใจพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวมารอนำกันเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่านะคะ งวดที่2นะคะ สีโศกสีมานอีกบ่นะคะสำหรับเงินห้างนะคะเนาะเงินห้างเงินล้านเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากรับชมรับฟังนะคะ การทำพิธีนะคะ สวดเงินห้างนะคะ เงินล้านของพระอาจารย์นะคะก็เป็นงวดที่2นะคะเนาะงวดที่แรกก็เขาตรงๆนะคะ คือเขา07นะคะ พี่น้อง พี่น้องลองนะคะ ใส่ดุลพินิจเอานะคะเนาะ พี่น้องมักพี่น้องชอบนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ พี่น้องก็ลองจับใส่กันเบิ่งนะคะเนาะมักเป็นตัวใดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เขามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ